สวัสดีปีใหม่พวกสารชั่ว เล่นอะไรวะเนี่ย Greeting everyone สวัสดีปีใหม่ทุกท่าน และคุณก็ยังอยู่กับผมคนเดิม Apple Eater APPTUNG นะครับ เราเปลี่ยนชื่อแล้วต้องใช้ให้ชิน ก็เนื่องในโอกาสที่ปีใหม่ทั้งทีนะครับ ก็อยากจะมาโชว์ของอะไรให้ทุกคนได้รับชมกัน ก็คือสิ่งนี้นั่นเองนะฮะ ปฏิทิน Kancolle นะครับ ซึ่งจริงๆ ปฏิทิน Kancolle เนี่ย ผมก็ซื้อมาหลายปีแล้ว น่าจะประมาณสัก 8 ปีได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นของปีล่าสุดก็คือปีนี้ 2026 ผมยังไม่ได้ดูว่าข้างในเนี่ยมีรูปอะไรบ้าง ก็อยากจะลองอัดคลิป แล้วก็ ลองดูไปพร้อมๆกับทุกๆคนนะครับ ในครั้งนี้ก็เลยตั้งกล้องมาถ่าย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องบอกต้อง โอ้ย เสียงไปไหน ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามา เริ่มเปิด ปฏิทินดูกันเลยดีกว่านะฮะ โอเค ทำไมก่อนหน้านี้ผมถึงต้องนั่งเก้าอี้ เพราะว่าแม่งปวดหลังมาก <laughs> เพราะว่า ผมยืนตรงๆไม่ได้นะครับ มันต้องแบบย่อ ใส่ย่อ twerk <laughs> twerk อะไรเนี่ย โอเค อ่ะ มา เรามาเริ่มเปิดปฏิทินของเรากันเลยดีกว่านะครับ โอเค ผมขอถืออย่างนี้แล้วกันนะครับ น่าจะทำให้ทุกคนเห็นได้ชัดกว่า มา เริ่มกันที่เดือนแรกของปีกันเลยนะครับ เดือนที่ 1 January มกรานั่นเอง ก็เป็นรูปของ โมกามิ กับ มิคุมะ ชุดมิโกะนั่นเองนะครับ เดือนแรกผ่านไปเดือนที่2มา ก็เดือนที่2เนี่ยเป็นช่วงเทศกาลโอบงนะครับ ของญี่ปุ่นก็เหมือนเชงเม้งบ้านเรานะครับ แล้วก็มีแบบเทศกาล ปลาถั่วไร้ยักษ์เพื่อฉลองปีใหม่นั่นเอง คำถามต่อมาคือ น้องชื่ออะไร <laughs> เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ผมนั่งดูสักพักแล้วผมจำไม่ได้ว่าน้องชื่ออะไร ยามาชิโอมารุป่ะ เนี่ยน้องคนนี้ชื่อยามาชิโอมารุป่ะถ้าจำไม่ผิด ว่าแต่แล้วน้องคนนี้ล่ะ ผมจำไม่ได้จริงนะเนี่ยถ้าเกิดว่าใครจำชื่อน้องเขาได้ก็ฝากมาคอมเมนต์ข้างใต้ด้วยนะครับ เฮ้ยมีคนอื่นๆด้วยข้างล่างข้างล่างเห็นไหม นี่ไง มีเรือใหม่นะครับที่ มีน้องเรือ ลาดตระเวนชายฝั่งใหม่2ลำที่เพิ่งเข้ามาในเกมด้วยแล้วก็ เฮ้ยน่ารักอ๋อเอ๊ะนักวาดคนเดียวกันหมดเลยเหรอผมเพิ่งรู้นะเนี่ย แก๊งนี้ อันนี้น่าจะเป็นใครวะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ ขออภัยด้วยนะครับอ่ะมาต่อไปที่เดือนที่3กันนะครับเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลิ นะครับ 2-3 เดือนก่อนหน้านี้เป็นฤดูใบไม้ฤดูหนาวอันนี้จะเป็นเริ่มเข้าฤดูใบไม้ผลิของญี่ปุ่นแล้วนะครับก็เป็นแก๊งเรือพี่เลี้ยง เรือพี่เลี้ยงซึ่ง <laughs> สมกับที่เป็นผู้กามจำบ้าอะไรไม่ได้ <laughs> ต่อ แก้เขินด้วยการเปิดต่อเลยละกันเดือนที่4นะครับ April ลำนี้ผมจำได้นะครับน้องเพิ่งเข้าเกมมาเมื่อไม่นานนี้เองนะ กับเรือลาดตระเวนชายฝั่ง ของ ประเทศไทยของเรา ใช่ไหมแต่ได้ข่าวว่าน้องสร้างที่โกเบ เอาเป็นว่าเรื่องในช่างมันก่อนนะครับ น้องธนบุรี หรือว่าเรือหลวงธนบุรีของเรานั่นเองนะครับเรือลาดตระเวนชายฝั่งโลลีคนใหม่ <laughs> โลลีจริงเปล่านี่ไม่รู้ นะฮะแต่น้องน่ารักครับในเกมก็น่ารักมีพูดภาษาไทยด้วยนะฮะ ลองไปหาฟังกันได้นะยินดีที่ได้รู้จักโอ้ ก็ถือว่าเป็นไทยสำเนียงญี่ปุ่นที่แบบโอเคนะผมว่าโอเคอยู่นะครับอ่ะมาต่อ ฤดูใบไม้ผลิ เข้าสู่ช่วงท้ายแล้วนะครับกับรูปนี้นะ ก็นี่น่าจะเป็น คินุคาสะ คาเซคาสะคาสะเนี่ยคาสะใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมน่าจะใช่แหละอย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าเกิดใครรู้ว่า <laughs> น้อง ในภาพชื่ออะไรบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้นะด้านใต้เลยนะครับไปกันต่อนะครับเดือนที่6น่าจะเข้าสู่ช่วงของหน้าร้อนหน้าฝนก่อนดีกว่า หน้าฝนนะ นี่น่าจะแก๊งเรืออนุบาลป่ะ แต่ผมทำไมรู้สึกไม่คุ้นลำนี้เลย ได้ดิ ได้ดิใครวะ ใครวะเนี่ย นะครับ อันนี้เดือนที่6นะฮะนี่เราจะไม่พูดถึงเรือที่อยู่ในภาพเต็มๆเลยใช่ไหม ไม่ก็แค่จำชื่อไม่ได้ <laughs> แต่ภาพสวยนะครับภาพสวย อันนี้ ผมน่าจะยังจำชื่อได้อยู่น้องคนนี้ชื่อเป็นเรือดำน้ำชื่อว่าดิสป่ะ เดส เดส แล้วก็นี่น่าจะ น่าจะดรัมมั้ง ใช่ไหมน่าจะใช่เพราะมีคนหน้าตาเหมือนน้องอีกคนนึงที่เป็นเรือดำน้ำเหมือนกันนะครับแต่ ใช่แหละใช่แหละใช่แหละว่าแต่มองเห็นกันไหมเนี่ย แย่ละ นั่นแหละถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรขออภัยนะครับบอกเลยว่ามือล้วนๆ ไม่สามารถที่จะแบบ ควบคุมคุณภาพได้ ฤดูร้อน ฤดูร้อนก็ต้องคู่กันกับชุดว่ายน้ำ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  แน่นอนนะครับ เมื่อกี้ก็ชุดว่ายน้ำนี่ก็ชุดว่ายน้ำนี่น่าจะเป็นแก๊งเรือฝรั่งเศส นำโดย น่าจะริเชเรล มั้งแล้วก็จอห์นบาร์ก แล้วนี่น่าจะเป็นคอมมอนดอนปะ แต่คอมมอนดอนหน้าตาแปลกมาก คอมมอนดอนแหละก็น่าจะแก๊งฝรั่งเศสหมดเพราะไอ้ตัวนี้ก็มา ไอ้ตัวนี้ <laughs> แมงกะพรุนแมงกะพรุนหรือปลาหมึกไม่รู้นะฮะ โอเคเดือน8ผ่านไปนะครับฤดูร้อนใกล้จบ แล้วก็นี่เลย โอ้ เฮแลนด์ป่ะ จอห์นสตาร์เอ้ยไม่ใช่ นี่ลำใหม่ ชื่ออะไรวะ <laughs> นี่ไงโอ้โหถึงก็ต้องเปิดดูกันเลยทีเดียวน้องริชาร์ดนะครับ น้องริชาร์ดลำนี้ ลืมไง <laughs> ลืมขอโทษขออภัย น่ารักทั้งคู่ คลาสเฟชเชอร์นี่งานดีทุกคนนะครับห้ามเถียง โอเคมาเดือนต่อไปเดือน10ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับเข้าสู่ฤดูใบไม้ ร่วง แล้วก็เข้าสู่ช่วงของฮาโลวีนนะ นี่ก็ มิดินาโปลิสมั้งอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับแล้วก็มีนี่ เรนเจอร์ เนวาดา แล้วก็ ทัสบุนซ่าป่ะเรือลาดตระเวนเรือลาดตระเวนหนักเหมือนกันอ๋อแล้วก็มีนี่ด้วยฮะ ข้างใต้ ผม เพิ่งเห็นเลยเนี่ยเพิ่งเห็นเมื่อกี้เลย นะครับน่าจะเป็นน้องเวอร์ชั่น เรือทะเลลึก สวยอาจารย์แกว่าสวยนะน่ารักจริงๆผมชอบลายเส้นของ คนวาด Kancolle หลายคนมาก นะฮะวาดออกมาได้น่ารักทุกคนเลย นะครับโอเคมาเดือน11เดือนรองท้ายก่อนสิ้นปี ใครวะ <laughs> เดี๋ยวนะใครนะ อ๋อ ลิตเลียป่ะ กับโรมาใช่ไหม จำไม่ได้ รู้สึกว่าไม่ได้ใช้นานมากจำไม่ได้อาจารย์คนนี้ผมชอบตอนแกวาดโลลีนะน่ารักน่ารักมาก แต่อันนี้ก็ดีครับก็ดี มาเดือนสุดท้ายของปีนะครับ นี่เลย เหล่าแซนต้าทั้งสอง โอ้เรือของ ราชอาณาจักรอังกฤษบริเตน นี่อาร์ครอยัลนะครับแล้วก็ กอเรียสป่ะ นะครับสองลำกอเรียสนี่เพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับอีเวนท์ที่แล้ว เป็นเรือ บรรทุกเครื่องบินที่เป็นเรือประจันบานได้นิดหน่อย <laughs> หรือว่ามันต้องพูดกลับกันเป็นเรือประจันบานที่เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินได้นิดหน่อย นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ12เดือน ภาพทั้งหมด12เดือนของปฏิทิน Kancolle ประจำปี 2026 ใครอยากได้อยากโดนกันก็ไปหาซื้อกันเอาเองนะครับผมไม่มีสปอนเซอร์อะไรทั้งนั้นปฏิทินอันเนี้ยผมก็ซื้อจาก Amazon มาเลยครับมันมีวางขายอยู่ จริงๆแล้วเนี่ยปฏิทิน อันนึงเนี่ยมันราคาอยู่ที่ประมาณ500นะครับ ตามการผันผวนของค่าเงินเนาะแต่ว่า ตอนผมซื้อมาเนี่ยโดนบวกค่านู่นค่านี่ค่านั่นก็เกือบจริงๆก็โดนไปพันกว่าแหละเพราะว่าต้องซื้อ gift card ของ Amazon ที่เป็นค่าเงินเยนเนี่ย มาเติมเข้าไปซื้อมัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมโดนไป 1,200 นะครับไม่ได้รวยอย่างเดียวต้องโง่ด้วย <laughs> แต่ไม่เป็นไรปีละครั้งผมทุ่มให้ได้อยู่แล้วนะฮะ โอเคก็สำหรับในครั้งนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะฮะ เย้โอเคก็สำหรับในครั้งนี้ก็มีประมาณนี้นะครับยังไงถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วเราจะได้มาเจอกันอีกนี่ก็เป็นคลิปแรกของปีด้วยแล้วก็ไม่รู้จะมีคลิปอื่นในช่องนี้อีกหรือเปล่า <laughs> นะครับก็หวังว่าจะมีจริงๆก็อยากจะอัดไว้สนุกๆแหละนะครับไม่ได้คิดอะไรมากถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ขึ้นปีใหม่แล้วนะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะพบเจอกับความสุขแล้วก็ได้พบเจอสิ่งดีๆใหม่ๆในปีนี้สำหรับวันนี้ผม APPTUNG ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์เอาไว้เจอกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เอาไว้เจอกันครับบ๊ายบาย ของดี